สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับผมเย่สำหรับวันนี้นะครับนี่เลยครับเพื่อนๆทำปิ้งดิ้ง <laughs> ติวดิวติวติวติวนะครับผมกับคนเหล็กนะครับผม Terminator 2 Judgment Day นะครับกับ T-800 นะครับ Final Battle นี่นะครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นงานของ NECA นะครับเป็นงานของ NECA เก่านะเพื่อนๆนะครับผมเป็นรูปแบบเก่าเลยนะครับที่ยังคงเป็นแผงๆอยู่เลยนะฮะซึ่งไอตัว T-800 ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาก็เอามา เรียกว่าย้อมดีกว่าเนาะเขาก็เอามาย้อมใหม่เป็นรูปแบบกล่องนี่ก็มาสักพักใหญ่แล้วนะครับผมแต่ว่า ไอตัวนี้นะครับจะเป็นตัวดั้งเดิมที่ออกมาเลยนะครับของ NECA ผมมองว่า ยุคแรกที่ออกมาเนี่ยนะครับปั้นหน้าออกมาได้สวยมากๆนะครับผม ปั้นหน้าออกมาได้ work มากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเอาโอเคนะครับแพ็กเกจโดยภาพรวมนะครับสวยงามเพื่อนๆนะครับผมกับ artwork นะครับผมเนี่ย artwork สวยงามมากนะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้โหยิงด้านหลังนะโอ้โหภาพเนี่ยมันเท่มากนะครับมีให้เราได้รู้ว่าจะออกมีตัวไหนยังไงบ้างนะครับมีตัวถือปืนนะครับมีตัวตอนที่อโน โชว์แขนเหล็กนะครับแล้วก็อโนหล่อๆแล้วก็เป็น ที่เป็นอโนที่เป็นคนเหล็กก็เรียกกันเป็นคนเหล็กแล้วกันเนาะไอ้อะไร endoskeleton อะไรนะครับผม ก็แพ็กเกจนะครับเป็นแพ็กเกจแบบโบราณดั้งเดิมนะครับอันนี้ผมได้มาเป็นมือหนึ่งเลยนะครับผมได้มาเป็นมือหนึ่งเลยสำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าถุงเนี่ย ยังไม่ได้แกะเลยนะครับถุงนี่ยังเป็นถุงซีลแบบโบราณอยู่เลยนะโอ้โหตัวนี้ทีเด็ดเลยครับ T-800 ที่ทำไมราคาถึงไม่เป็น T-800 วะ นะครับราคามันไม่ตามชื่อนะครับถ้าราคาตามชื่อมันจะน่ารักมากแต่ราคามันไม่ตามชื่อเลยนะครับ <laughs> T-800 แต่กระโดดไปหลายร้อยซะเหลือเกินนะครับโอเค สวยงามนะครับตื่นเต้น เดี๋ยวคุณมวลขออนุญาตนะครับแกะนิดนึงได้เพื่อนๆนะเพราะว่ามันเป็นรูปแบบแผงนะครับพอมันเป็นแบบแผงแล้วเนี่ย มันอาจจะต้องมีการ ใช้พวก กรรไกรตัดอะไรพวกนี้นะครับอาจจะต้องมีการเชิงการเฉือนแต่ผมก็พยายามจะเก็บรักษา แพ็กเกจเอาไว้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า artwork เขาสวยมากนะครับเสียดายเนาะโอเคเดี๋ยวคุณมวลขออนุญาตไปแกะ T-800 สักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะขออนุญาตสักครู่นะครับผม ปิ๊กนี่ครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับเอาน้องออกมาแล้วนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับเพื่อนๆครับผมนี่โอ้โหอยู่ในถาดนะครับผมยังอยู่ในเขาเรียกกันนะลวดอยู่เลยนะครับยังมัดไปอยู่เลยนะครับมือหนึ่งโอ้โหสุดยอดเลย โอ้ยตัวนี้ผมจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะเพื่อนๆนะครับเพราะผมไม่เคยมีงาน collect สวยๆเล่นเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นงาน collect ตัวแรกของผมเลยนะครับ เพื่อนๆดู detail รายละเอียดเนาะ สุดยอดไปเลยนะฮะนะครับผมของนะครับในถาดที่มีมาให้เนี่ยก็มีตัว นะครับตัวนะครับ body นะครับ figure แล้วก็มีปืนนะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าปืนคกนะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าปืนอะไรนะครับ แล้วก็อะไรนะหัวอีกหนึ่งหัวนะครับที่เป็น Battle Damage ที่ จะพังน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเอาน้องออกมาเลยดีกว่านะเพื่อนๆนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาลวดนี้ออกแป๊บหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวกลับมาฮะ นี่ครับเพื่อนๆมาแล้วโอ้โห เฮ้ยโคตรสวยนะครับผมต้องพูดเลยว่าโคตรสวยเพื่อนสลับตัวนี้นะครับผมนี่ กับ t-800 นะครับ Battle Damage Final ด้วยนะครับเป็นช่วงท้ายเรื่องของคนเหล็กภาค2ที่อโนค่อนข้างที่จะแบบ ชำรุดแล้วก็พังมากที่สุดแล้วนะครับในเรื่องนะครับเพราะว่าหน้านี่พังหมดแล้วแล้วก็หน้าอกนี่เปิดแล้วแขนขาดด้วยนะครับ โอ้โหเพื่อนๆดูงานดีครับผม งาน detail รายละเอียดนะงานปั้นของ NECA นี่เขาเดือดจริงๆนะเพื่อนๆนะดูดิ สวยมากนะครับรอยยงรอยย่นเพื่อนๆดูสิครับ โอ้โหตัวนี้ สุดๆไปเลยอ่ะนะครับผมคือผมเองก็ไม่ได้เล่นงาน NECA ในลักษณะแบบนี้มาสักพักใหญ่แล้วนะครับ พอมาเจอตัวนี้นี่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยคนเหล็กนี่ผมต้องจบที่ NECA จริงๆนะครับเพราะว่า งานอื่นนี่มันก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับที่ detail บ้าบอคอระฆังข้างฝาขนาดนี้นะครับโอ้โหเพื่อนสวยงามมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าของที่เขาแถมมาเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะนอกจากตัวแล้วนะครับก็เป็นส่วนหัวอย่างที่บอกนะครับ หัว damage นะครับเป็นหัว damage ที่ ก็เป็นหนึ่งหัวที่เท่นะครับผมเป็นหัว damage ที่พังนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันก็จะพังน้อยกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่ก็เฟี้ยวเงาะมากนะฮะเนี่ย คือเพื่อนๆไองาน NECA ชุดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า งานปั้นเขาปั้นหน้าอโนได้เหมือนอโนมากๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยไองานชุดนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีอยู่พักหนึ่งเนาะที่มันจะมีงานก๊อปจีนออกมาเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นปืนนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าปืนคกนะผมไม่รู้ว่าปืนอะไรมันเป็นปืนระเบิดอะนะครับไอ้ปืนนี้มันก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะในหนังนะครับแต่อันนี้เป็นรูปแบบปืนที่จะพังแล้วนะครับเพราะจะเห็นว่าตรงนี้ตรงปลายปืนนี่มันแตกหมดแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับมันแตกมันพังหมดแล้วเป็นช่วงท้ายเรื่องนะครับผม detail สวยงามเหมือนกันในสายนี่เฟี้ยวเลยนะครับ ยืดได้งอได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ยกได้ไหมอันนี้ยกไม่ได้นะฮะอันนี้ตรงนะครับปืนผมตรงนะครับเพราะว่าผมเห็นบางเจ้า มันจะงอ <laughs> ปืนงอนะครับแต่อันนี้มันตรงโอเคอยู่นะครับผมอ่ะกลับมาที่ตัวงาน ตัดสินใจซื้อตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆผมหาข้อมูลในระดับหนึ่งเลยนะเพราะผมกลัวว่าจะเจองานก๊อป ผมกลัวจะเจองานก๊อปมากๆเพื่อนๆนะครับเพราะว่างานก๊อปในรุ่นนี้เนี่ยมันเยอะมากนะครับมันเต็มตลาดไปหมดเลย นะครับนี่ก็ไปเจอทางร้านเนี่ยนะครับไปสังเกตเฮ้ยนี่มัน น่าจะงานแท้ได้ยิ่งไปเห็นหน้าชัดๆโอ้โหหน้าสวยขนาดนี้ต้องงานแท้แล้วล่ะนะครับไม่น่าพลาดอะไร ก็เลยตัดสินใจจัดมาในราคาก็ ถามว่าแพงไหม กับ detail ตรงนี้ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะครับคุ้มค่ามากๆแต่มันไม่ถึงพันผมบอกแค่นี้ดีกว่านะครับมันไม่ถึงพันแล้วกันสำหรับตัวนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆไปเจอกันราคาไหนแต่สำหรับผมอะไม่ถึงพันแล้วตัวนี้ผมมองว่าคุ้มค่าแล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวคุณมนขออนุญาตนะครับ เอาน้อง t-800 ไปอาบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวจะกลับมาอวดเพื่อนๆอีกทีพร้อมกับยืนฐานไดโอหล่อๆเพราะว่าผมทำฐานไดโอไว้รอเขาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าพอยืนฐานไดโอแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วอาบน้ำแล้วเนี่ย น้อง t-800 จะฟุ้งฟิงสปุงสปิงจะกุกกระจิกจะจุกกระปุ๋ยขนาดไหนนะครับเรากลับมานะจ๊ะไปได้จ้า t-800 ตึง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 ปิ้งดิง ปิ๊งปิ๊ง มาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็นไงฮะ กับคนเหล็กของเรานะครับเพื่อนๆเห็นไหม พอยืนคู่กับฐานไดโอนี่ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะครับผมสุดยอดไปเลยนะครับผมโอ้โหเพื่อนๆสวยมาก สวยมากๆถึงมากที่สุดนะครับผมสำหรับ t-800 ตัวนี้นะครับว้าว โอ้โหผมนี่ว้าวมากนะครับและยิ่งมายืนกับฐานไดโอที่ทำมือด้วยนะ <laughs> เป็นฐานไดโอที่ทำเองด้วยนะเพื่อนๆนะครับจากสิ่งวัสดุที่ใกล้ๆตัวนะครับเอามาปัดสีทำสีนะครับ โอ้ สำหรับ t-800 ตัวนี้สวยงามจริงๆเพื่อนๆจ๋าโอ้ยมาขออนุญาตนะครับพูดถึง detail นิดนึงนะครับขอเก็บไดโอแป๊บ นี่นะเพื่อนๆนะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับผมเพราะว่า detail ของงาน NECA เนี่ยเขามหาเทพจริงๆนะเพื่อนๆนะดูดิ นะครับรอยยับรอยย่นนะครับแล้วก็การไดบัตรสีสว่างของเขานะครับตามชุดตามเสื้อเนี่ยผมมองว่า โอ้โหอันนี้ มันสุดยอดจริงๆนะครับ detail งานปั้นก็เดือดโหดสุดพออยู่แล้วนะครับและยิ่งมาเจอกับการไดบัตรสีที่มหาเทพแบบนี้ ยิ่งสุดยอดไปเลยนะครับผม แล้วก็ส่วนที่สำคัญของงานชิ้นนี้ก็คือการปั้นหน้าอโนแล้วก็การทำสีครับนะครับผม ผมมองว่าหัวใจหลักงานชิ้นนี้คือการทำหน้าอโนเนาะนะครับผมถ้าหน้าอโนคือหน้า t-800 อันเนี้ยถ้ามันไม่สวยแล้วมันตลกตลกมานี่ก็คือจบเลยนะสำหรับผมคือจบเลยนะครับ คืองานนี้มันเป็นงานเก่าเพื่อนๆนะครับ งานปั้นหน้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ละเอียด อันนี้จากเท่าที่ผมดูรีวิวมานะครับ ผมมองว่างานรุ่นนี้นะครับหน้าอโนเนี่ยละเอียดมากๆแล้วก็ สวยที่สุดเลยนะครับ แต่ก็แลกด้วยกับการที่ขยับไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยที่เป็นขาเนี่ยนะครับขยับไม่ได้เลยนะเนี่ย บิดได้ตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเองเนี่ยบิดได้แค่นี้ เนี่ยบิดได้แค่นี้ข้อเท้าอะไรก็บิดไม่ได้นะครับทุกอย่างมันฟิตออกข้อเท้าบิดได้นิดนึง มันฟิตไปหมดนะครับแขนอ้าได้นะครับขยับได้แค่แขนเนี่ยแขนขยับได้ นะครับ แต่แถวเนี่ยข้อขาได้ตรงข้อพับตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับแล้วก็หมุนเอวได้ ทำได้แค่นี้เองนะครับมันแลกด้วย ความสวยงามอ่ะเพื่อนๆนะครับผมก็ต้องแลกกันแต่สำหรับตัวที่มันขยับได้นะครับราคามันก็จะโดดแล้วก็แพงไปกว่านี้ แต่หน้ามันไม่สวยแบบนี้สำหรับผมผมขอหน้าสวยหน้าหล่อละกันนะครับผม การขยับก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่า ผมเนี่ยจะชอบมายืนคู่ไดโอนะครับขยับได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะครับยืนคู่ไดโอก็หล่อแล้วก็เฟี้ยวแล้วแค่นั้นก็พอแล้วแล้วสำหรับ t-800 ตัวนี้นะเพื่อนๆนะโอ้โหผมเอาไปจัดไฟนะครับจัดแสงถ่ายภาพเนี่ยมันมากๆนะครับผมแล้วยิ่งเอามายืนกับฐานไดโอนะครับมาจัดไดโอรามาให้เขายืนเท่ๆแล้วจัดไฟจัดแสงนะเพื่อนๆนะ สุดๆครับผมตัวนี้ผมเชียร์นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนๆ t-800 หรือว่าคนที่อยากตามหา งาน t-800 สวยๆสักหนึ่งตัวผมเชียร์งานนี้นะครับ NECA งานปีเก่านะครับผมปีใหม่ก็ดีนะครับแต่ว่าราคามันแพงแล้วก็เสี่ยงกับ คือไองานชิ้นเนี้ยนะเพื่อนๆไองานก๊อปมันเยอะมากเพื่อนก็ต้องดูให้ดีนะครับเช็คให้ดีโดยเฉพาะแถวหน้าอโนเนี่ยเพื่อนๆต้องเช็คให้ดีเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะดีไม่ดีก็ดูมันดูที่หน้าเนี่ยผมมองว่ามันเห็นชัดเจนที่สุดนะครับ คืออันนี้ผมไม่รู้ว่า จะมีการสังเกตยังไงเนี่ยแต่สำหรับผมผมสังเกตว่าสำหรับงานแท้เนี่ยนะครับสำหรับตัวอโนเนี่ยนะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีการไดบัตสีน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็ พวก detail ของร่องลึกการทำแผลอะไรพวกนี้นะครับมันจะดูชัดนะครับผมมันจะดูชัดแล้วก็มันจะดูละเอียดนะครับแต่ถ้าเป็นงานก๊อปเราจะเห็นว่าการลงสีมันค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โหไม่ไหวเลยนะครับผมตรงนี้ก็ต้องเช็คกันให้ดีนะครับโดยเฉพาะแถวเสื้อแถวแถวเสื้อแถวกางเกงเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเช็คให้ดีว่า งานก๊อปเนี่ยบางทีเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะเข้มกว่างานแท้นะผมจำไม่ผิดนะสีมันจะเข้มกว่าพวกเสื้อพวกผ้านะครับแต่งานของงานแท้เนี่ยมันจะแบบได้บัตรมาละเอียดกว่านะครับแล้วจะมีการไล่เฉดด้วยนะมีทั้งสีเทานะครับแล้วก็มีสีน้ำตาลอ่อนๆผสมด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องเช็คกันให้ดีเนาะโอเคนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะก็เป็นหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์ในตัวผมมากๆนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะผูกพันนะครับแล้วก็มีความทรงจำดีๆกับ t-800 ใน Terminator ภาค 2 มากๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเท่มากนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าทุกอย่างมันตอบโจทย์ผมนะครับผมทั้งรูปแบบงานที่เป็นแบบว่า หน้าที่มีเหล็กโผล่ออกมานะครับผมแล้วก็ชุดที่ปั้นออกมาได้สวยงามมากๆนะครับแล้วก็โมเมนต์ที่มันแบบว่ามีแขนขาดนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเนี่ย ตัวนี้คือใช่ตัวนี้คือใช่เลยสำหรับผมนะครับผมสวยงามถูกใจมากๆนะครับผมก็สำหรับงานตัวนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะยังคงตามหาได้อยู่นะครับแต่ตามร้านของเล่นที่ค่อนข้างที่จะมีของที่จะแบบ เรียกยังไงดีปีลึกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าของไอ้ตัวนี้มันก็เก่าแล้วเนาะมันเดินทางมานานมากนะครับตั้งแต่วันที่มันผลิตจนถึงวันนี้นะครับที่ผมได้เป็นเจ้าของเขาเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะเดินทางมายาวไกลมากมาย <laughs> นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ครูมวลก็จะมีของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมาเจอกันในครั้งหน้าแล้วมารอดูกันว่าในครั้งหน้าครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย